สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบกับช่องน้องจ๊ะจ๋าพาแซ่บ Channel อีกแล้วน้องจ๊ะจ๋าได้เมนูต้มแซ่บเครื่องในหมูเปื่อยๆจ้า กินกับข้าวสวยร้อนๆจ้าคำแรกแหกมันคือเก่าจ้ามามามาจ้า น้องจ๊ะจ๋าลืมแล้วจ้าแล้วก็ได้ข้าวสวยร้อนๆจ้ามื้อนี้ แซ่บหลายหลายจ้า มามามาจ้า มาเลยจ้า เปื่อยจ้า อืมหอมหอมใส่ข้าวคั่วหอมแห้งจ้า อู้เหลือกินมากจ้าได้กินแต่แนวแซ่บๆถึงใจน้องจ๊ะจ๋ามาเลยจ้า อืมแซ่บแห้งจ้าแซ่บแห้งน้องจ๊ะจ๋ากะอิ่มแล้วเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งพอเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อไปเด้อจ้า ให้ได้น้องจ๊ะจ๋าได้จ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย